โรงเรียนบ้านตะลอมไผ่ตั้งอยู่บน หมู่บ้านตะลอมไผ่ หมู่ที่ 1 ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชัยภูมิ เขต 3 ปัจจุบันมีนางสาวนวลจันทร์ สุนทรสนิท เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน โรงเรียนบ้านตะลอมไผ่ได้มีจัดการศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะของผู้เรียน ต่อยุคสมัยแห่งการปรับตัวที่รวดเร็ว กระตุ้นความสนใจและคอยสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ที่หลากหลาย การดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในตามกระบวนการ PDCA การดำเนินงานงานประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนบ้านตะลอมไผ่ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน โดยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม โดยวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูล 3 ปีย้อนหลัง ในการกำหนดเป้าหมายคุณภาพนักเรียนให้พัฒนาสูงขึ้น ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 จัดรายวิชาเพิ่มเติมและกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน ให้ตรงกับความต้องการ ความสนใจความถนัดของผู้เรียน และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามอัตลักษณ์ที่ว่าความรู้คู่คุณธรรม เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพได้ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน โดยใช้โครงการสร้างเด็กดีสู่สังคมเป็นฐาน ซึ่งเป็นความร่วมมือของบ้านวัด โรงเรียน ในการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ สร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคม โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีประสิทธิภาพโดยใช้การเอาใจใส่ดูแล ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวม ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนให้มีทักษะการดำรงชีวิต สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการดำเนินการวิเคราะห์ สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมาใช้เป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์พันธกิจเพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนอย่างรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยร่วมกับทุกภาคส่วนให้สอดคล้องกับหลักการ ความสัมพันธ์เชิงเหตุและผล รวมทั้งติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนมีส่วนร่วมภายใต้รูปแบบไผ่ MODEL นำเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการบริหารงาน ตามกระบวนการ PDCA สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการใช้การนิเทศเชิงรุกด้วยโมเดลไผ่เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านระบบจัดการสารสนเทศที่ทันสมัย มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยครูได้วิเคราะห์ออกแบบและจัดการเรียนรู้ ที่เป็นไปตามความต้องการของหลักสูตร และบริบทของสถานศึกษา มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการจัดการความรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการออกแบบสร้างสื่อนวัตกรรม มีการกำกับนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการประเมินครูจากนักเรียนผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การประเมินการรับนิเทศผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อนำผลมาใช้ในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพต่อไป ผลการดำเนินการ จากการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายใน ตามกระบวนการ PDCA ด้วยคุณภาพของโรงเรียนบ้านตะลอมไผ่ ปรากฏผลตามมาตรฐานการศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนรวมรายด้าน ค่าเฉลี่ยร้อยละ 86.37 อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ รวมรายด้านอยู่ในระดับ 5 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมรายด้าน อยู่ในระดับ 5 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จุดเด่น 1. โรงเรียนบ้านตะลอมไผ่ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลาย ตรงตามความสนใจและถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยี มาใช้การจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งผ่านกระบวนการ PDCA ซึ่งทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมในการจัดทำอย่างเป็นระบบ จุดที่ควรพัฒนา 1. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่ม สาระการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามเกณฑ์อยู่ในระดับดีมาก ผู้เรียนปลอดศูนย์รมส ให้ผลการพัฒนาที่เกิดจากการเรียนรู้ เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตร และนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหายกระดับผลการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน ONET NT RT การสอบ PISA ให้สูงขึ้น ตามเกณฑ์ของสถานศึกษากำหนด 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ให้ครอบคลุมผู้เรียนทุกระดับชั้น ส่งเสริมการรวบรวม ความรู้ได้ด้วยตนเอง และทำงานเป็นทีม การเชื่อมโยง องค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่สิ่งใหม่ อาจเป็นแนวความคิดโครงการ โครงงาน ชิ้นงาน ผลผลิต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คุณธรรม ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพเพิ่มขึ้น